น้องหมานะคะ สมาคมน้องเชอแอมไม่เชอแอม
ใหญ่
เชอแอมเชอแอมเชอแอมว้าน่ารักมาก
เขาอยู่ตรงนี้กัน
นี่คือ
ไม่ใช่บอลเรา
นะสิ
นี่คือคือสมาคมน้องหมานะคะ
เอาละ เอาละ
นี่คือน้องเชอแอมนะคะนั้นชิ
มันถามเลย
ชิโรคิโรอันนี้แบรี่ อันนี้คนที่แบบเปียกๆก็คือ panda เชอแอม
มาสถานทูตไปแล้ว
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ชื่ออะไร อลิส อลิสเป็นผู้หญิง ผู้หญิงนะ
โอ
อ่าแบ้ร์แบร์จัดการเลย
ย ออกจากเรื่องสิบแปดบวกก่อนได้ไหม ตอนเนี้ย
อันนี้ชมรมน้องหมานะครับ
แบร์เหนื่อยเหรอ แบร์มาถึงแล้วนอนเลยอะ
ว้ายติดแน่
อะไรเหรอ โอ้โห panda panda บอกเอาสบู่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอลุกก่อน
panda กลับไปต้องอาบน้ำ
panda เอาสบู่มาเลย อุ้มเลยนะ
วันนี้คือวันหยุดของน้องๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของน้อง panda นะคะ น้อง panda ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ